ช่างไฟได้มาซ่อมงานประปาปรากฏว่าอุปกรณ์ประปาได้ชำรุดหมดเลย แม้กระทั่งประตูน้ำที่จะปิดน้ำก่อนเข้ามิเตอร์ ก็ชำรุดไม่สามารถที่จะเปิดปิดได้ สิ่งที่ดีที่สุดเราเองก็ต้องใช้อุปกรณ์ภายในที่เรามีอยู่
ครับเราก็ต้องมาเตรียมอุปกรณ์ในสิ่งที่เราจะใช้ในการแก้ไขเมื่อกี้ก่อนนะครับ ว่ามันจะต้องใช้อะไรบ้างก็คือปัญหานี้ครับอุปกรณ์ทุกอย่างที่เป็นงานประปาเป็นงานเกลียวทั้งหมดนะครับ เราจะต้องเริ่มต้นด้วยการพันเกลียว การพันเกลียวนะครับ ก็คือพันไปให้เลยนะครับ เยอะๆไม่ต้องไปกลัวว่ามันเปลือง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากลัวว่ามันเปลืองเนี่ย เสร็จแล้วเราพันไปแล้วมันไม่แน่น เราเองก็จะมาเสียเวลา แล้วก็หงุดหงิดกับมันอีก เพราะว่าน้ำก็จะรั่วก็จะซึมอีกนะครับ แล้วสิ่งที่เราจะแก้ไขมันก็จะแก้ไขไม่หาย แล้วสิ่งที่เราพันเกลียวไปนะครับ เราเองก็ต้องพันให้ถูกทิศทางของเกลียวด้วยนะครับ ว่าเกลียวเนี่ยมันหมุนไปทางไหน เพราะงั้นมันก็จะทำให้เราเองเกิด ความมั่นใจได้มากยิ่งขึ้นว่าจุดต่อต่างๆ ที่เราจะใส่ไปนะครับ มันเป็นจุดต่อที่ น้ำจะไม่รั่วไม่ซึมอีกนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับก็จะเป็นการแก้ไขปัญหา จากของเดิมที่มันเป็นอยู่นะครับ อันนี้เราก็พันจนหมดเลย พันจนหมดเลยนะครับ ไม่ต้องไปกลัวว่ามันเปลืองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันรั่วขึ้นมา มันก็จะแก้ไขได้ยากอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เนื่องจากว่าอันนี้มันเป็นเกลียวในนะครับ เราเองก็ต้องหาต่อตรงเกลียวนอกมาใส่ ก็ เดี๋ยวต้องลองดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ทีนี้ปัญหาคือว่าข้างหน้างานเราไม่สามารถที่จะปิดน้ำได้ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะ
ก่อนอื่นเราก็ต้องทำการรื้ออุปกรณ์เดิมที่มีอยู่นะครับ แล้วเราก็ต้องทำด้วยในระยะเวลาที่จำกัดมากที่สุด เพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำมันจะไหลและจะพุ่งนะครับ เราเองก็ต้องดูก่อนว่าสิ่งใดที่เราจะต้องเตรียมจะอะไรเข้าก่อนอะไรเข้าหลัง เพื่อที่ไม่ให้มันเป็นการเปียกเลอะเทอะนะครับ เพราะว่ามาดน้ำที่ประตูข้างหน้านะครับ ไม่สามารถปิดได้ ก็จะดูนะครับว่าน้ำมันแรงและเร็วมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำด้วยไม่เตรียมมาก่อนเนี่ย มันก็จะทำให้เราเองเปียกและอีกอย่างพื้นที่ก็จะเฉอะแฉะไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเองก็จะต้องทำไปด้วยความไวที่สุด วิธีที่ดีที่สุดนะครับ เราเองจะต้องเตรียมความพร้อมนะครับ แล้วเมื่อเราอัดเข้าไปสุดแล้วนะครับ สิ่งที่ตามมานะครับ เราเองก็ต้องใช้ประแจจับกลมเนี่ยครับอัดแน่นเข้าไปอีกทีหนึ่งแต่วิธีการอัดแน่นนะครับ อย่าอัดแน่นมากนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวเกลียวต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นอยู่ข้างในนะครับ มันเป็นอุปกรณ์ PVC นะครับ มันอาจจะทำให้แตก และจะทำให้เราเกิดงานใหญ่เกิดขึ้นได้
โอเค หลังจากที่เราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เราก็จะมาปิด ตัวอุดนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ เราลองดูนะครับ เราลองจ่ายน้ำดู โอเคครับ น้ำไม่ไหลนะครับ ทีนี้เราจะฉีดน้ำดูครับ โอเครดน้ำต้นไม้ได้ปกตินะครับ ก็คือเสร็จสิ้นภารกิจสำหรับวันนี้นะครับ